ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย รังเล็กนะ โอ้น้ำดี โอ้ จะลามคอแล้ว เปล่งประกายให้ดูน้ำหวานกันชัดๆหอมมากครับผมได้กลิ่นเลยตัดอยู่ข้างบนลูกค้าที่ได้น้ำผึ้งไปต้องดีแน่นอนโอเคเขาตัดรังน้อยนี่ก่อน ข้างบนใหญ่เดี๋ยวให้ชมรังใหญ่หลังนู่นอีกนู่นอีก ต้นยางครับ โอเคเขาตัดก่อนนะครับรังนี้น้ำผึ้งแน่นๆเลย โอ้โห เนี่ยถ้าดอกไม้ดีจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้10บวก แน่นอน แค่นี้พอ อังครับสำหรับควัน ตัดไปหลายรังแล้ว
เพิ่งเราจะเก็บกันหลายชุดตลอดทั้งเดือนมีนานะครับอันไหนเก็บได้ก็เก็บไปก่อนนะครับแล้วก็ยังมี
ความใหญ่
ช่วงเดือน5หรือเดือนเมษาอีกนะครับผม
สวย มากๆโอเค
ก็จะพอดีกันชุดนี้ก็เก็บก่อนนะครับตามนี้ครับผม
ขอตัดก่อนครับสวยจริง อีกรัง ฝั่งนู้นตัดเรียบร้อยแล้ว หมดแล้วครับผม โอเคขอตัดรังนี้ก่อนครับ ความมหึมาของรังนั้นครับโอ้โหใหญ่จริงๆครับ แค่แม่ผึ้งอะนะปล่อยให้ถอดไป1เท่าตัวละ เหลือประมาณ1 2 3 4เหลือ4 5รัง โอเครังเดี๋ยวไปเอารังสูงสุดข้างบนก่อนนะ รอบที่แล้วเคนเล็กไม่ถึงแนวนี้เลยต้องใช้เคนใหญ่ครับ เพื่อเอารังสูง2รังด้วยนั่นนะนี่คือรังที่สูงที่สุดข้างบน ต้นนี้ความสูงมัน30กว่าเมตร เลื่อนยอดไม่เกิน40โอเคขอตัดก่อนครับ
หลังนี้ไข่สวยนะครับ ชุดแรกก็ลงมาแล้วนะครับไข่สวยครับผม น้ำชุดแรกลงมาแล้ว เต็มถังเต็มซานะครับ นี่คือรอบสองครับ จะมีสองลังที่แก่แบบนี้นะครับ แก่หมดเลยจะได้แต่น้ำเพราะว่าผึ้งเขาเข้าต้นปีนะครับนี่ น้ำหยดลังเลยลังนี้นะครับ ผึ้งตัวผู้เยอะนะครับลังไหนที่แก่เป็นหลายลังเลยนะครับ
ขอน้ำผึ้งหน่อยเนอะ
ไม่ได้ใช้ควันเยอะนะครับใช้อังใส่นิดเดียวพอสะดุ้งแล้วก็ลูบเลยครับผมไม่อยากใช้เยอะครับผม
ไข่ชุด3นะครับรังนี้เนาะ เขาเข้าก่อนนะครับเพราะว่าผึ้งเขาค่อยๆทยอยกันมานะฮะจะไม่ได้มาพร้อมกัน โอ้ยใหญ่จนผมเอื้อมไม่ถึงเลยนะรังนี้ โอเคผมขอตัดก่อนนะครับขวดน้ำปิดฝาลวงแล้วนะครับน้ำผึ้งฤดูร้อนฮะเหนียวข้นหอมครับผม
ของวันนี้ก็เก็บต้นไม้เสร็จเดี๋ยวเป็นแทงน้ำต่อนะครับ
เหลือ 3 รัง ข้างบนนะฮะจะเสร็จแล้ว หมดแล้วครับเหลือตรงนี้ครับโอเค ถึงแล้ว พอได้ แล้วโอเคขอตัดก่อนครับ